ผมฝากเตือนสติคนไทย ฝากเตือนสติประเทศชาติบ้านเมือง ตอนนี้ผมก็เห็นพระคุณเจ้าหลายท่านนะครับ ท่านมีความรู้มีความสามารถบางท่านก็เป็นระดับอาจารย์มหาวิทยาลัย สอนพระสงฆ์สอนด้านศาสนา ท่านมีความรู้นะครับ ระดับปริญญาธรรมเก้าประโยค ผมว่าหลายท่านก็มีความรู้ระดับปริญญาธรรมท่านก็เรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกพอมีความรู้แล้วท่านก็ออกมาท้วงติง ถูกต้องแล้วนะครับ พระสงฆ์นี่ถ้าเห็นอะไรไม่เหมาะสมนะครับ ก็ต้องออกมาท้วงติง ออกมากล่าว แนะนำเอามาประชาชนรู้นะครับ ว่าไม่ใช่พระสงฆ์ว่าไปยุ่งอะไรกับให้เขาสอนก็สอนไป พระสงฆ์เนี่ยมีหน้าที่สอนมันถูกต้องแล้ว ส่วนประชาชนคนธรรมดาถ้ามีความรู้เนี่ยก็ช่วยสอนอย่างผมเนี่ยผมมีความรู้ แต่ว่าหน้าที่หลักผมก็ผมก็สอนอยู่แล้วนะครับ รัฐบาลก็จ้างให้สอน ความรู้ที่ผมมีผมไปอบรมทั้งเรียนรู้ทั้งในประเทศและต่างประเทศที่ผมรู้ในเรื่องของการเรื่องสิทธิคนพิการ ในเรื่องการสอนการพัฒนาศักยภาพคนพิการ การใช้เทคโนโลยีมาช่วยให้คนพิการสามารถดำรงชีวิตในปกติได้อย่างไร สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่เป็นหน้าที่หลัก เพราะนั้นเรื่องศาสนานี่ผมก็มีความรู้นะครับถ้าเห็นว่าไม่เหมาะสมผมก็ท้วงติงไปนะครับ ศาสนาเป็นเรื่องของความเชื่อ เพราะนั้นถ้าคนไหนที่คนเขาเคารพเขาศรัทธาเราเยอะๆเราให้ความรู้เขาในสิ่งที่ดีงาม ครับเอารู้แล้วรู้ล่วงแล้วมาปรับปรุงพฤติกรรมให้มันดีขึ้นนะครับ จากพฤติกรรมที่เลวที่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น เปลี่ยนมาเป็นสร้างประโยชน์ สร้างอะไรที่มันดีๆแก่สังคม ผมถือว่าเหมาะสมนะครับสังคมเรายังมีปัญหาอีกเยอะแยะที่ต้องการการแก้ไข ผมเคยนำเสนอว่าปัญหาหลายอย่างต้องให้พระ ต้องให้ข้าราชการ ต้องให้ชาวบ้าน หรือที่เราเรียกว่าบวร บ้าน วัดราชการช่วยกันทำยังไงยาเสพติดมันจะลดลง นะครับทำยังไงอาชญากรรมจะลดลงทำยังไงคอลเซ็นเตอร์ซึ่งหลอกคนไทยนะครับ ตอนนี้คนไทยกอบแกบหมดเงิน เพราะว่าคอลเซ็นเตอร์หลอกเอาเงินจากคนไทยวันละแปดสิบล้านเก้าสิบล้านบาท ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวันคูณเข้าไปที่เป็นเงินเท่าไหร่ ที่ถูกหลอกนะครับ ถูกถูกหลอกวันนี้ดูเหมือนมีคอลเซ็นเตอร์โทรมามาจากบริษัทนั้นบริษัทนี้คุณเบอร์โทรหรือเปล่าคุณสมัครเองหรือเปล่า ผมสมัครเองทั้งหมดนะครับ ผมไม่มีเวลาที่จะคุยก็ตัดสายไปนะครับไอ้พวกนี้มันมีข้อมูลคนไทยคนไทยเอาข้อมูลไปขายให้แล้วก็หลอก เพราะนั้นปัญหาเหล่านี้มันทับถาโถม ปัญหาเหล่านี้มันมาทับถม ถูกหลอกไปเยอะๆสภาพเศรษฐกิจของเราก็ย่ำแย่นะครับเพราะนั้นเราช่วยกันนะครับคนที่มีความรู้คนที่อยากสอนคนอื่นก็ไปเรียนรู้ซะนะครับเรียนรู้ธรรมะธรรมศึกษาถ้าเป็นฆราวาสเนี่ยเราเรียกธรรมศึกษาตรีธรรมศึกษาโทธรรมศึกษาเอกหลักสูตรก็อาจจะ drop ลงมาหน่อยนึงนะครับจากนักธรรมชั้นตรีนักธรรมชั้นโทนักธรรมชั้นเอกถ้ามีเวลาบวชก็เรียนพอเรียนรู้แล้วก็เอาคำสอนที่ดีๆของพุทธศาสนาเอามาอบรมให้ความรู้กับประชาชนช่วยกันนะครับช่วยกันแต่ไม่ใช่ไม่มีความรู้ไอ้เห็นเขาพูดดีไอ้นี่มันพูดดีฉันฟังแล้วฉันเข้าใจฉันชอบ ฟังแล้วรู้เรื่องบางทีอาจจะมันเกี่ยวกับสันดานเกี่ยวกับความประพฤติหรือเปล่าไอ้บางทีคำพูดถอยๆคำพูดที่มีปัญหาฟังแล้วชอบอันนี้มันแปลกประหลาดนะครับมันเข้ากับจริตสันดานแล้วหรือเปล่าแต่ว่าพอเข้ารับฟังแล้วมันเอาไปปฏิบัติไปสร้างความเดือดร้อนไปสร้างปัญหาเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแน่นะครับเพราะนั้นคนที่มีความรู้ คนที่เป็นยูทูบเบอร์ คนที่มีคนติดตามสร้างคอนเทนต์สร้างเนื้อหาก็พิจารณาหน่อยเรียนรู้หน่อยไม่ใช่สักแต่จะจะพูดสักแต่จะขยายความคิดไปให้มันเป็นปัญหากับสังคมประเทศชาติสิ่งเหล่านี้ไม่ดีนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบพระคุณที่พระคุณเจ้าหลายท่านที่เริ่มตระหนักว่าการสอนคนนี้สำคัญแล้วนะอาจจะมาสอนทำคลิปนะครับไม่ยากนะครับมีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องแล้วก็ทำคลิปแล้วก็ปล่อยไปนะครับมีคนฟังห้าคนสิบคนผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีพระคุณเจ้าหลายคนเริ่มตระหนักนะครับในการใช้สื่อมาสอนคนมาสร้างให้คนเป็นคนดีมาสร้างให้สังคมเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นถ้าเราปล่อยให้สังคมมันไหลไปเหมือนจอกแหนเนี่ยมันจะไหลลงไปสู่ที่ต่ำลงมันจะพาจิตใจเราสู่ที่ต่ำซึ่งถึงตอนนั้นเราอาจจะแก้ไม่ได้สังคมเราอาจจะมีปัญหาวันนี้พระสงฆ์องค์เจ้าออกมาทำหน้าที่นะครับพุทธศาสนิกซึ่งประกอบด้วยพุทธบริษัทสี่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาออกมาช่วยกันดูแลปกป้องพุทธศาสนามาทำส่งเสริมให้คนไทยเราสร้างพุทธศาสนาให้เข้มแข็งผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรแสงเพชรเจริญราช ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ตื่นคน อืม เหมือน เหมือนแบบว่าลูกไก่ ลูกไก่กำลังออกจากออกจากเปลือกไข่แบบนี้ค่ะตื่นขนตัวเอง เหมือนกับเขาเรียกว่าเอ่อ ออกมาจากสิ่งที่ เพื่อออกมาจากสิ่งที่อยู่ในกะโหลกกะลานะคะ กะโหลกครอบหัวเอาไว้เนาะ เออ ทุกข์หนัก เหม็นอับอับจนอยู่ในกะโหลกของตัวเองนะ จนเดือดเนื้อร้อนใจเนาะ คนเรานะคะเห็นทุกข์ถึงเห็นธรรมเนาะ พอเห็นธรรมเสร็จปั๊บปุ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 ๊บก็วาซานภาคภาคคดีภาคตื่นขนอ่อน ธรรมะแบบคนอ่อนเนี่ยค่ะมันก็จะอย่างนี้แหละค่ะจริงๆฉันก็ไม่ได้ให้ค่าอะไรนักหนาละค่ะ แต่เพียงแต่รู้สึกว่าเอ๊ะหลังๆมาเนี่ยนะ เอ่อคือเก่งท่า คือพูดเก่งท่า ฉันนี่คนไม่ค่อยรู้ทำเท่าไหร่ละค่ะทำแต่ประโยชน์ให้กับสังคมเนี่ย ทำแต่ประโยชน์ให้สังคมมันมีสติปัญญาในการที่แบบสละเงินเก่งๆนะท่านประธานนะสละเงินสละทองสละสติปัญญา โอ้เป็นมาสิบสิบสิบเป็นสิบสิบปีอะยังไม่รวม สมัยสาวๆนะอ่า อันนี้ก็เป็นคนที่ไม่ได้เคยบอกว่าตัวเองเป็นคนที่ บรรลุธรรมเก่งธรรม อ่า แต่เป็นคนที่เก่งเรื่องกระทำลงมือทำเพื่อเกิดประโยชน์จริงๆไม่ได้ใช้ปากพากนะคะ คือไม่ใช่ธรรมะแบบคนอ่อนนะคะคนอ่อนนี่ว่าเหมือนว่าคนไล่คนเพิ่งขึ้นนะคะอืมหรือว่าธรรมะนะคาบน้ำนมเปื้อนปากแล้วเตือนนมตัวเองแบบนี้ค่ะอ่า เพราะฉะนั้น ฉันเลยมองว่า ประเพณีไทยประเพณีไทยสิ่งที่ดีๆงามนะคะ โอเคละคนเรามันต่างพวกต่างพ้องปากดีปากมากปากสอพลอปากเก่งอ่ะหัวหมอเอาหัวหมอหัวเหลี่ยมมาจากไหนแต่ คนเราเข้าถึงธรรมโดยวิถีของใครของมัน มันไม่มีอะไรตายตัว นะคะ แต่การที่อยู่ในวิถีของตัวเองแล้วเสือกไปบอกวิถีคนนั้นผิดวิถีคนนี้ถูกแบบเนี้ยทั้งที่ตัวเองก็เอาตัวเองยังไม่รอด นะคะ ยังเหมือนกับว่าออกกึ่งๆทำมาหาแดกด้วยซ้ำไปเนี่ยเพราะฉะนั้นเราควรจะเป็นผู้ที่เจียมเนื้อเจียมตัวนะ ประเพณีไทยประกอบไปด้วยชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ไปประกอบไปด้วยขนบธรรมเนียมทิพย์ประเพณีที่แตกต่าง ยอมรับในความแตกต่างเพื่อให้อยู่กันได้อย่างสงบสุข ไม่ต้องไปปากหมาไม่ต้องไปพล่ามไม่ต้องบอกว่าอันนั้นถูกต้องไม่ถูกต้องเพราะมึงก็เพิ่งโกนหัวเมื่อวานก่อนนี่เองนะคะอันนั้นคือสิ่งที่ฉันไม่ชอบแค่นั้นโอเค อันนี้ก็ธรรมะเหมือนกันนะคะ ธรรมะฮาร์ดคอร์
เราวงการพระเครื่องแม่ ไปดูที่อาจารย์เบียร์พูดว่าอะไรไป
พระเครื่องที่ดังๆแพงๆมีพลังวิเศษจริงไหมครับมึงก็ลองซื้อมาวางที่บ้านมึงสิ หรือมึงลองซื้อแขวนคอดูก็ได้มึงห่อได้ไหมล่ะถ้าห่อไม่ได้ก็แสดงว่าไม่มี มีแสงออกไหมล่ะถ้าไม่มีก็ไม่แสดงว่าไม่ใช่ มึงวางไว้เฉยๆอ่ะ ตังมันไหลเข้าบัญชีไหมล่ะถ้าตังไหลเข้าบัญชีแสดงว่าใช่ มึงมีแล้ว หนี้มึงอ่ะกำลังค่อยๆลดลงไหมถ้าลดลงก็แสดงว่ามีจริงแสดงว่าใช่ ถ้าไม่มีเรื่องที่กูบอกก็แสดงว่าไม่มี
งั้นมาเจอกับอาจารย์วิทย์เมืองปอหน่อยเป็นไง รู้ไหมอาจารย์เบียร์บอกว่ามันไม่มีพุทธคุณมันไม่มีหรอกไม่มีอยู่จริงหรอก มีอยู่คลิปหนึ่งอาจารย์เบียร์เคยพูดว่า ผีคืออะไรผีคืออมนุษย์อมนุษย์ที่มันวนเวียนอยู่อ้าว เมื่อไม่มีพุทธคุณพระไม่มีพุทธคุณแล้วทำไมอาจารย์เบียร์ เชื่อเรื่องผี เออจริงไหมทำไมอาจารย์เบียร์เชื่อเรื่องผี ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าเรื่องของพระเครื่องนั้นมีพุทธคุณหรือไม่มีพุทธคุณนั้นมันขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลซึ่งมันมีมาตั้งแต่อดีตช้านานตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นทวดรุ่นโหติกาอะไรก็ว่ากันไป แต่อาจารย์เบียร์จะมาพูดซื่อๆเลยว่ามันไม่มีพุทธคุณมันไม่มีหรอกถ้ามันมีพุทธคุณจริงแสงออกเท้ากันแล้วโอ้โหอันนั้นมันเกมอันนั้นมันเกมเอาหลักความจริงคือสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะบอกว่าเฮ้ยคุณถูกหวยถูกเพราะอะไรถูกเพราะคุณห้อยพระเฮ้ยคุณปลอดภัยคุณรถชนแล้วคุณไม่ตาย มันเป็นเพราะคุณห้อยพระ คือ ก็บอกไม่ได้ว่ามันเป็นเพราะคุณห้อยพระหรือมันเป็นเพราะสัมภเวสีหรืออมนุษย์ที่อาจารย์เบียร์บอกปกป้องเราไว้ก็บอกไม่ได้พุทธคุณของพระก็บอกไม่ได้ ถูกป่ะ ถูกป่ะเพราะงั้น หรือมันเป็นเรื่องบังเอิญ เอออาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ ซึ่งมันบอกไม่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนจงอยู่ในความเชื่อของตัวเอง คุณเชื่อยังไงคุณก็นับถืออย่างนั้นพระ สร้างออกมาเพื่ออะไรจริงๆแล้วพระเครื่องเนี่ย จุดประสงค์ในการสร้างสร้างเพื่อเตือนจิตเตือนใจตั้งแต่สมัยสี่ห้าร้อยปีผมยกตัวอย่างเลยนะ อ่า ขุนแผนวัดบ้านกลาง เนาะ พระสมเด็จพระนเรศวรสร้างเอาไว้เพื่ออะไร เอาไปให้กับนักรบออกรบ ออกรบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ แต่ถามว่า ห้อยไปแล้วนักรบณยุคนั้นโดนมีดฟันโดนดาบฟันเข้าไหม บอกไม่ได้เพราะเกิดไม่ทันเหมือนกันเว้ยเออ คือต้องบอกว่า เขาเอามาสร้างขวัญกำลังใจเช่นเดียวกันณปัจจุบันสร้างพระเครื่องออกมาเอามาห้อยสร้างขวัญกำลังใจเฮ้ยวันนี้ท้อแท้วันนี้เหนื่อยขอ สร้างขวัญกำลังใจหลวงพ่อคะหลวงพ่อครับ วันนี้ท้อเหลือเกิน วันนี้เนี่ยไม่ถูกหวยแต่ท้อเหลือเกินเลยแม่ ว่าหน้าขอใหม่นะหลวงพ่อเห็นไหมคุณมีกำลังใจขึ้นยังมีแล้วใช่ป่ะเหมือนกันคุณทำงานท้อโหแม่งเจ้านายเฮียอะไรเนี่ยเจ้านายโอ้โห หลวงพ่อช่วยให้เจ้านายใจดีกับหนูหน่อยช่วยให้เจ้านายใจดีกับผมหน่อยเพิ่มเงินเดือนให้หน่อยโบนัสสิ้นปีขอเยอะๆนะเจ้านาย อืม ครับ นะฮะก็ต้องบอกว่ามันคือการสร้างขวัญกำลังใจพระ นั่นแหละสร้างเอาไว้ให้เป็น คือต้องบอกว่า ให้ระลึกถึงว่าเฮ้ยเรามีพระคอยคุ้มครองเรามีพระคอยดูแลถึงจะจริงหรือไม่จริงก็ตาม ขึ้นอยู่กับความเชื่อของคุณ นะอาจารย์เบียร์ไม่ได้ผิด และผมก็คนหนึ่งก็ชอบแกเหมือนกันนะหลายๆอย่างแกสอนดีนะฮะคนตื่นทำคนตื่นมีเอ้ยไม่ใช่คนตื่นอะไรก็ตามจะตื่นอะไรก็ตาม อยู่ที่ตัวคุณคุณทำดีก็ย่อมได้ดีคุณทำไม่ดีก็ย่อมได้ไม่ดีเหมือนกันแต่อย่าลืมนะถ้าคุณติดตามวิทย์เมืองปอคุณจะมีสาระดีๆอีก ถึงจะไม่ค่อยลงคลิปก็เถอะ <laughs> โอเคเจอกันบ๊ายบายขอบคุณครับจานวิทย์เมือง
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ